สวัสดีจ้า พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญเก่าเหรียญสะสมเหรียญหายาก ธนบัตรหายากนะคะ แล้วก็เหรียญโบราณธนบัตรโบราณนะคะ วันนี้พี่จอยพาเพื่อนๆมารับชมเหรียญสิบบาทที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันก็ยังมีอยู่แต่ก็หายากมากๆแล้วนะคะ เป็นเหรียญอ่าโลหะสองสีนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบตัวติดนะคะ ลำดับที่เก้านะคะ แล้วก็จะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาอย่างหนักเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ผิดสังเกตตรงไหนนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เหรียญนี้นะคะ มีตรงที่สระอูนะคะ เพื่อนๆจ๋า สระอูก็จะหลบอยู่ด้านล่างนะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นเนื้อเกินนะคะ หรือยังไงนะ พี่จอยก็ไม่เข้าใจอะนะคะ คือแปลกไม่เหมือนทั่วไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนื้อด้านนอกจะเกินเข้ามาข้างในเยอะเลยนะคะ อ่า ตอนนี้นักสะสมก็มีการซื้อขายกันแล้วนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบก็อยู่ที่ ร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยยี่สิบนะคะ ตามที่พี่จอยได้ข้อมูลมานะคะอ่า เพื่อนๆเวลาไปใช้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ก็ลองสังเกตดูสักนิดนะคะ ก็จะเป็นเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะคะ ก็ผ่านมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็นเหรียญที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะก็จะมีข้อมูลของเหรียญนะคะ ออกใช้นะคะ ปี อ่า พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนราคา สิบ บาท ออกใช้ อ่า จ่ายหมุนเวียนครั้งแรกนะคะ ในปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ โดยผลิตเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี แทนการใช้ธนบัตร สิบ บาทที่ได้ยกเลิกไปแล้วนะคะ ด้านหน้าของเหรียญเป็นภาพ อ่า เป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นภาพของ พระปรางวัดอรุณราชวรารามนะคะ ปีพศที่ผลิตอยู่ อ่า ด้านพระปรางนะคะ เหรียญกระสาบรุ่นแรกมีการผลิตขึ้นใช้นะคะ ระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เหรียญ อ่า ชนิดราคา สิบ บาทที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ ตอนนี้ ก็มีการซื้อขายกันแล้วนะคะ จาก สิบ บาทก็จะมีมูลค่าขึ้นมา อ่า ร้อย กว่านะคะ ร้อยถึงสองร้อยกว่าบาทนะคะ ที่พี่จอยได้ข้อมูลในการที่ซื้อขายถ้าหากว่าเป็นเหรียญที่อาจจะพิเศษกว่าแบบนี้นะคะ ที่พี่จอยมีอยู่ก็คือ มีเนื้อที่เกิน นะคะ ก็จะมีราคานะคะ ก็ สองร้อย สามร้อย บาทขึ้นไปนะคะ แต่พี่จอยก็ไม่รู้ว่า ณ ปัจจุบันนี้นะคะ เขาซื้อขายกันเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ เวลาจะไปจับจ่ายซื้อของนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ถ้าใช้จ่ายไปแล้วก็นึกเสียดายแย่เลยนะคะ ก็เริ่มมีราคาอย่างที่พี่จอยบอกนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆจ๋า เป็นเหรียญ อ่า สิบบาทหมุนเวียนโลหะสองสีนะคะ ตัวติดลำดับที่เก้านะคะ พี่จอยก็ได้ข้อมูลคร่าวๆมาแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจพี่จอยเสมอมานะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้พี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า